ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอ่านานๆทีที่ไปเปิดไมค์คุยกันนะฮะอ่ะ เออตอนนี้เราอยู่ในเกม The Bonfire สองเองนะฮะอ่ะ ก็เป็นเกมแนวสร้างหมู่บ้านเองอ่าก็ เออสร้างหมู่บ้านนะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็นานๆทีได้มาคุยกันก็ สนุกดีนะครับนะเกมนี้ก็ได้ไปเล่นแล้ว นะฮะ ก็เสียงรถนะฮะเหมือนเดิมเปิดไมค์ปุ๊บเสียงรถมาปั๊บนะครับ อืม ก็เกมนี้ก็แนวสามมิติปนกับสองมิตินะฮะ โอ้โหเสียงรถคือเกมนี้ทำออกมาได้แบบลงตัวมากเลยนะครับ คือมันมีภาคหนึ่งมาแล้วนะฮะแต่ว่าภาคหนึ่ง น่าจะหมดสัญญาหรืออะไรสักอย่างนี้ฮะเขาก็เอาเอ่อภาคหนึ่งออกไปนะครับ ในภาคหนึ่งเขาขายอยู่ที่ราคา ไม่เกินหนึ่งร้อยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่เคยเล่น ภาคหนึ่งแต่ก็เคยเห็นผ่านๆอยู่นะภาคหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังสร้างอ่าอะไรนะ อ่า เดี๋ยวนะ hunting เอ่อเป็นที่เก็บอาหารนะฮะอ่า โอเคเรียบร้อยก็ต้องกดอ่าเอาคนเข้าไป ใครดี เออเนี่ยเอาคนแข็งแรงแล้วกันไปล่าสัตว์นะฮะอ่านี่ โอเค แล้วก็กดไปที่กองไฟฮะ ก็บวกเอ่อคนที่จะมาปกป้องหมู่บ้าน นี่เอาคนนี้กัน เอ่ออะไรให้สร้างอะไร โรงตัดไม้โอเคสร้างโรงตัดไม้เออ เอาไว้ไหนดีวะ เออผมต้องการที่จะสร้างมันเป็นระเบียบที่สุดนะครับ สร้างอย่างนี้กันโอเค อืม เกมนี้ก็เป็นเกมเบาสมองนะฮะ อ่ะเสียงดนตรีก็เออเดี๋ยวมีอะไร โอเคตอนนี้ต้องการอาหารก็กำลังเก็บอาหารอยู่นะครับอืม เอ้ยเดี๋ยวนะลืมเดี๋ยวกดไปที่ setting ก่อน การตั้งค่าเดี๋ยวปรับเป็นระดับ easy ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเวลาเล่นเนี่ยเรามันจะยากเกินไปเราจะสู้ไม่ได้โอ้โหเสียงรถ มันก็ไม่ไหวนะฮะท่านผู้ชมเออเสียงรถอะไรพวกเนี้ย มันยังไงล่ะมันรบกวนเนาะรบกวนเวลาเล่นเกม อ่ะกำลัง ขุดอาหารมาเก็บไว้นะครับนะ คลิปนี้ก็เป็นอ๋อเข้าแล้ว โอเคเออค่ำแล้วนะฮะ ดูได้จากตรงวันที่นะฮะเห็นไหมอ่าตรงรูปวันที่นะฮะ อะไรวีนี้เออโอเคต้องการอาหารแต่ตอนนี้ยังไม่มีก็รอไปก่อน อืมตอนนี้ค่ำแล้วนะฮะก็เห็นไหมฮะ นี่คือคนที่จะเฝ้ายามในเมืองของเรานะฮะ อ่าก็จะมีพวกสัตว์เอ่อสัตว์ร้ายมานะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอ่อยังไงล่ะสัตว์ร้ายใกล้มาแล้ว อืม รอสัตว์ร้ายมานะครับ อ่ะ เออ จะสร้างอะไรต่อดี เออ อันนี้เป็นบ้านใช่ไหมอ๋อ อันนี้บ้านคนนะฮะ ฮัท เออ สร้างไว้ไหนดีวะ อันนี้เป็นบ้านคนสำหรับพักที่อยู่อาศัย สร้างอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหมหมาป่ามาฮะ นี่นี่นี่หมาป่า อ่า นี่ฮะหมาป่ามา เออ สร้างอะไรดีอะ โอ้โห เสียงรถนะฮะ พยายามจะพูดให้มันดังที่สุดนะครับ นี่ก็จะได้ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสัตว์มานะครับ โอเค เราก็รอมันเช้าเนาะ อือฮึ คือใน โอเค เดี๋ยวเร่ง speed ก่อนแล้วกัน อ่ะ ไอ ถ้าใครอยากเล่นนะฮะ ก็ไปโหลดมาเล่นได้นะฮะ โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะ อ่า เกมที่สนุกดี เล่นง่ายๆ สบายสมอง เบาสมองด้วยนะครับ อืม ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้ว เดี๋ยวสร้างโรงตัดไม้ได้ก็ อย่าเพิ่งตัดกันแล้วกันนะ เดี๋ยว โอ้โห คือบางทีผมก็เกลียดเสียงรถนะฮะ เป็นอะไรที่แบบรำคาญจริงๆ เดี๋ยวสร้างหมู่บ้านทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับนะ อ่ะ อืม สร้างแบบนี้แล้วก็เอา อ่ะ โอเค แบบนี้แล้วกันนะฮะ เป็นโซนหมู่บ้านเลยแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อก เอ่อ พวกของต่างๆมาให้นะฮะ อันนี้ก็ เออ โรงตัดไม้สองโรงไว้ที่เดียวกัน เฮ้ย ใช่เหรอ มันใช่เหรอฮะ ไม่น่าจะใช่ละมั้ง เดี๋ยวสร้างอันนี้เสร็จก็ เออ ไปสร้างบ้าน สร้างบ้านแล้วก็ เออ เอาคนเข้าไปนอนนะ ถ้า ถ้าเราเอาคนเข้าไปนอนในบ้านนะฮะ อ่า ก็ยังไงล่ะ มันก็จะรีเลือดให้นั่นเองนะฮะ พลังงานอะไรก็จะรีให้นะฮะ รีเร็วด้วยนะฮะ อ่ะ อะไร คนเข้ามาใหม่ไหม ดูดิ ต้องการอาหาร เอ่อ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ เรายังขาดแคลนอาหารอยู่ อืม โอเค ตอนนี้กำลังสร้างนะฮะ โอ้ เสียงรถมาอีกแล้วนะฮะ ดูฮะ เออ เกม สอง ดี ปน สาม ดี นะฮะ ดูดิ ไม่เชื่อลองดูตัวละครนี่ฮะ กับต้นไม้ ต้นไม้นี่ โอ้โห ต้นไม้สอง สองมิติ ไอตัวละครก็สองมิติฮะ แต่ว่ามันทำออกมาให้เป็นสามมิติได้ โอ้โห คือแบบ คือคนสร้างเกมเนี่ย คือต้อง create มากเลยฮะท่านผู้ชม อ่ะ ก็ใครอยากเล่นฮะ ก็ไปสนับสนุนกันได้นะฮะ โอเค อะไรมี โรง เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลา เออ เอาสร้างไป เป็นที่หาอาหารนะฮะ เป็นฟาร์มปลาไว้ตกปลา โอเคครับ มาวันที่สามแล้ว เออ เราก็กำลังจะสร้าง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สร้างบ้านนะฮะ ไว้สำหรับพักพิง ประชากร เดี๋ยวเรา เออ สต็อปมันไว้ก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวค่อยสร้าง เราต้องสร้างไปทีละอย่างนะฮะ จะสร้างพร้อมกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเป็นชิ้นเป็นอันนะครับนะ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่าอันนี้เหมือง เหมืองเหล็กวะ เออ อันนี้น่าจะเหมืองเหล็กนะฮะ ใช่ไหมวะ เออ ใช่ ใช่ เหมืองเหล็กนะฮะ โอเค อืม นะกำลังสร้าง อ่ะ สร้างไม่เสร็จอีก อาหาร โอเค ตอนนี้อาหารเพียงพออยู่ ครับ ตอนนี้ก็มาวันที่เจ็ดแล้วนะครับ อ่า ก็ผ่านมาด้วยดีนะฮะ ผ่านมาได้ด้วยดี เฮ้ยเดี๋ยว คนเก็บไม้นี่ อ่ะ ตอนนี้กำลังอะไรนะ เดี๋ยว เออ สร้างอาวุธอยู่นะฮะ อาวุธสำหรับคนป้องกันเมือง โอเค ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านอยู่หนึ่งคนนะฮะ โอเค เราก็สร้างถนนต่อ อ่ะ โอเค โอเค มีการต่อสู้กัน เราจะไม่สนนะฮะ ตอนนี้ เออ สร้างบ้านไปก่อน โอเค สำหรับใครที่อยากจะมาเล่น เออ ก็ โหลดเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่าง สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะ อ่า สร้างสี่อัน โอเค เยี่ยมนะฮะ ตอนนี้ไม้ยัง พอดีฮะ ยังมีอยู่ ตอนนี้ไม้ยังมีอยู่ โอเค เกมก็ค่อนข้างสนุกนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาสิบวันแล้ว โอเค จะพักไว้แต่ เออ ยังไงล่ะ จะตัดไว้แต่เพียงเท่านี้หรือยังวะ หรือว่าจะเล่นต่อ เดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อีกสักหน่อยแล้วค่อยตัด อ่า เผื่อใครอยากจะดูอีก โอเค เออ เดี๋ยวนะ เออ สร้างเอาไว้ เชื่อมถนนมาตรงนี้ แล้วก็สร้างมาอย่างนี้ หรือว่าแบบนี้ก็ เออ ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ โอ้โห วางยังไงให้เป็นระเบียบว่าบ้านเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้สต็อกเกอร์นี่ เดี๋ยวนะ เอ้ย อันนี้ต้องเดินเรื่องให้มันสร้างนะฮะ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปเปล่าๆ โอเค มันก็จะมาสร้างท่าเรือ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ท่าเรือดิ ที่ตกปลา เดี๋ยวเชื่อมถนน ปิดมาตรงนี้เลย โอเค เยี่ยม สร้างยัง สร้างอะไรอย่างเนี่ย สร้างดิ เออ ต้องสร้างแบบนี้ แล้วก็ สร้างไอ้ อันนี้ สต็อกเกอร์เอาไว้ โอเค สร้างสต็อกเอาไว้ข้างๆกันก็ โอเคนะ โอเค เออ สร้างไว้หนึ่งอัน แล้วก็อันที่สองไว้ตรงนี้ หันหน้าไป สองอันเยี่ยม โอเค ตอนนี้กำลังไปได้สวยฮะ โอเค หลังจากนั้น เอ่อ สร้างถนนใช่ไหม ถนนเหรอ ถนนอีกแล้ว สร้างถนนเข้ามา อ่ะ เอ่อ เยี่ยม สร้างถนน โอเค เอาสร้างดิ เออ เอาสร้าง อือหือ สร้างไม่ได้ โอเค เมื่อกี้ก็เสียงรถนะฮะ อ่า สร้างไม่ได้เหรอ ทำไมวะ แบบนี้ โอเค ทำไมสร้างไม่ได้วะ เออ เดี๋ยวสร้างไว้แบบนี้ก่อน สร้างอันนี้ สร้าง เดี๋ยวสร้างถนน เอ๊ะ จะเสียเวลากับการสร้างถนนเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ เออ ทำไมเชื่อมไปไม่ได้วะ เรียบร้อย เออ เดี๋ยวทำลายอันนี้ออก เยี่ยม โอเค ที่เหลือเราก็ปล่อยให้มันสร้างไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีการอัปเกรด เออ อัปเกรด อัปเกรดดิ สายอะไร โจมตี ระยะไกล แรงขึ้น โอเค หมูมา เยี่ยม โอเค หอก เดี๋ยวต้องสร้างหอกเพิ่มอีกสักสองอันว่ะ เพื่อให้คนนี้เขามีอาวุธในการล่าสัตว์นะฮะ อ่า กำลังต่อสู้กับ เอ้ย ไม่ใช่ต่อสู้ดิ กำลังสร้างถนนอยู่ อ่า ถือว่าเป็นเรื่องดี เอาจัดการมาดิ หมูนะ เออ อย่างนั้นแหละ เออ เยี่ยม เอา ตรงนี้ยังไม่สร้างถนนเหรอ สร้างดิ สร้าง เอา เอาสร้างไม่ได้เหรอ สร้าง เอา สร้างไม่ได้ฮะ ตรงนี้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เออ ให้เดี๋ยวนะ เออ ต้อง จะต้องโละ ทำลายใหม่วะ ทำลายออกไป โอเค จะต้องสร้างถนน เดี๋ยวนะ ไม่ได้วะ เออ เดี๋ยวตอนนี้กำลังวางแผนอยู่นะฮะ เออ เชื่อมถนนมาอย่างนี้ใช่ไหม เออ เดี๋ยวต้องทำลายอันนี้ออก เป็นถนนตรงนี้อ่ะ เราต้องทำลายออกเพื่อขยับมาอีกสักบล็อกหนึ่งโอเค อันนี้ก็ทำลายออกสร้างใหม่ โอเค เราสามารถทำลายออกได้เรื่อยๆ แล้วก็สร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะฮะ อ่ะ เอาไว้ถนนสายหลักแล้วกันนะฮะ โอเค เยี่ยม เยี่ยมเลย destroy destroy แปลว่าทำลายนะฮะ อ่า สร้างปุ๊บ โอเค เรียบร้อย สร้างถนน โอเค โอเค ใครเป็นคนจัดบ้านวะ โอ้โห อย่างสวยฮะท่านผู้ชมดูดิ มันดู มันดูเป็นแบบ ดูคนมีฐานะมากขึ้นเหรอท่านผู้ชมคิด เออ ดูดิ มันเหมือนคนมีฐานะเลยอะครับ เออ อือหือ คืออย่างสวยฮะ คือใครเป็นคนจัดบ้านวะ โอเคฮะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกัน โอ้โห จะจบคลิปแล้วจบยังไม่สวยนะฮะ เสียงรถเข้า โอเค จะจบคลิปนี้ไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อ่า ก็เอาไว้คลิปหน้าค่อยมา เล่นกันใหม่แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ จะหาวันลงแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ฮะ เอาไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ลาก่อนฮะ อื้อหือ ลาก่อนฮะ ลาก่อน ลา ลาก่อนฮะ ลาก่อน บ๊ายบาย